สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ วันนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจากว่าอยู่ใส่พี่น้องก็เบิ่งเอาพอครับ คือยอดภูเลยพี่น้อง ยอดภูหน่วยหนึ่งของภูแลนค้านี่แหละครับ น้ำหาสวนครับท้ายสวนเนี่ยพี่น้องเบิ่ง พอครับนี่วันนี้ทางลงนี่ครับผมเจ้าของแล้วอยู่ข้างล่างพอ พอครับเบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้อง สวยอลังการครับนี่ อยู่กลางป่าอยู่ยอดเขาเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเจ้าว่าบ้านเราอยู่ใส่พูนบ้านเรากันพี่น้อง นี่เราสิพามาเบิ่งพืชอีกชนิดหนึ่งครับ ของตาที่สวนทุเรียนมาหั่นครับเราว่า เราปลูกอีกชนิดหนึ่งไว้เนี่ย ของแหล่งท่องเที่ยวเราเนี่ยพี่น้อง พี่น้องก็คอยติดตามกันว่าเพิ่นเราปลูกอีหยังเนี่ยเจ้าของเราอยู่นี่แล้ว อ้าย นี่เด้พี่น้องขึ้นภูเนี่ย ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาแนะนำครับแนะนำซื้อให้เพิ่นรู้จักนะครับนี่
ผมนายสมคิดเคนลาง บ้านบ่อทองคำ
บ้าน ตำบล
ตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ครับ จากสวนทุเรียนวันนี้มาสวนยางตาบันเนี่ย
บักอะโวคาโด
อะโวคาโด โอ้เนี่ยเปิดน้ำกำลังน้ำฟุ้งมุงมุงเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับนี่
งามด้วยนี่เมตาปลูกได้โดนบันไดแล้วเนี่ยตา
มันบ่ทันพอปีปานใดหรอก
เอโอ้ตอนนั้นมาปลูกมันเพียงใดครับ
ก็เบี้ย นี่ฮะ
โอ้แสดงว่ามันใหญ่เติบด้วยทันปีหนึ่งเนาะ
นี่ เนี่ย
อ่าจากทุเรียนมาอะโวคาโดมันคือขึ้นจะปลูกหลายอย่างเนี่ยเอาต้นนี้มันคือบ่งามตาลคืออูดอูดขึ้น มันเป็นอย่าง
ยอดยอดติดตามันมันตายมันเลยเหลือแต่ต้นต่อ
โอ้ โอ้ต้นตอเก่า
เขาเขาก็ยังเขาตัดเขาเอายอด
โอ้นี่เพิ่นเปลี่ยนยอดมาติสันนี่
อืมเอาเขาเอายอดมาใส่
อืมเดี๋ยวค่อยเอายอดมาเปลี่ยนเอาเนาะ
พันธุ์ดีมาใส่
ปาดอะโวคาโดที่ลาดเอียง <laughs> ปลูกจากต้นเนี่ยแต่อะโวคาโดเนี่ย
ร้อยกว่าต้นแหละคุณหลบปลูกปลูกไม้อีก
ร้อยกว่าต้นในเวิ้งหญ้าเนี่ย
อันนี้มูมูนี่ปลูก บ่หลายแต่มูนี่ก็อยู่พุ่นอีก รวมเป็นพุ่นแม่นมันกับร้านนั่นกลางเต็นท์พุ่น
ว่าอยู่ทั้งพุ่นตี อืมนี่เบิ่งพี่น้อง เป็นหินทรายคือเก่าเนาะ เอ๊ะภูเขาดิปลูกหยังก็ได้เปรียบตัวนี้แม่ตา เอาน้ำหยังหดเนี่ยตาน้ำห้วยนี่ตี
ครับน้ำ
โอ
กั้นไว้นี่แหละ
้ นี่พี่น้องเราขันเอาน้ำไว้นี่ครับ มีแต่หินไหมครับนี่ อาณาจักรของเราเบิดเด่นนี่ครับ ตาคือมีห้องน้ำตาเอาไว้ให้ยังไงนะห้องน้ำน่ะ
ห้องไว้เพิ่นมากลางเต็นท์นอน
โอ้ไม่เพิ่นกลางเต็นท์นอนอีกพร้อม
ครับเนี่ยหมองล้านกลางเต็นท์นอนอยู่นี่
อืม เนี่ยเอาเจ้าจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมตีสันตา
ครับผู้ใดมาก็มากลางเต็นท์นอนนี่แตก้บึ้มบึ้มอยู่นี่
โอ มากลางเต็นท์นอนรับบรรยากาศหนาวพี่น้องเลย
วันศุกร์เนี่ยเพิ่นสิมาอีก
โอ้
วันศุกร์นี่ก็มา
แสดงว่าผมตกข้าวผมไม่รู้จากนี้ครับนี่รู้น้ำเล้านี่แหละพี่น้องนี่
วันศุกร์ที่แล้วก็ ซุ่มสุรินทร์ซุ่มบุรีรัมย์ก็มาด้วย
ป้าคือมาแต่ทางไกลแต่เพิ่นคือรู้จากตา
เนี่ย
เจ้าหลงโปรโมทด้านใดเนี่ย ผมคือบ่เคยเห็นจากเทีย โอ้พี่อะโวคาโดพี่น้อง
ผู้หลักหมูปลูกไม้
โอ้ปลูกไม้อีกรุ่นนึงอีกนี่รุ่นนึงอีก อาเบิ่งดูครับปลูกจังใดก็งามไหมครับดินก็ได้ ดินภูลาดเอียงเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นโน้นดินแห่นี่ครับออกเป็นดินทราย โอ้มีห้องน้ำมีไฟฟ้าเบิ่นวะนี่เมตา
นี่แหละ
อืม โอ้นี่เตียนให้เพิ่นกลางเป็นอยู่นี่ตีตาเนี่ย
ครับอาจารย์นำมาเฮ็ดความสะอาดอยู่มันสุกนี่เพิ่นสิมาหลายมาเฮ็ด
โอ้ มีน้ำมีไฟฟ้ามีห้องน้ำให้เพิ่นใช้เบิดเลย
ครับ
อ่าพี่น้องเบิ่งครับคุณ เบิ่งบรรยากาศเนี่ยครับเป็นร้าน ร้านกลางเต็นท์อยู่หม่องอะโวคาโดเลย นี่ก็เป็นอะโวคาโดเราได้พี่น้อง อืมเจ้าคิดค่าบริการยังไงเนี่ยแต่มานอนเฝ้าสวนในเจ้าเนี่ย
อันช่วงหมดให้เพิ่น วีไปก่อน
โอ้มานอนฟรีเลย
ครับ
โอ้บนมีไฟแสงสีพร้อมเลยพี่น้องพุ่นน่ะโอ้อยู่กลางป่าเนี่ยเนาะ
ครับ
คือไปเห็นสุดๆพุ่นตาก็จะเห็นวิวดีด้วยน่ะ
ครับทีนี้กำลังเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นไปเทิงพุ่น้
โอ แต่วันนี้ก็สวยแล้วเนาะพุ่นเนาะ
เอาไม้โค้งเฮ็ดเป็นสั้นเป็นสั้นไปแล้วเฮ็ดบ้านเป็นหลังน้อยๆเยอะๆนะ
บอกครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศภูรู้ จากมาเบิ่งอะโวคาโดมาพ้อบรรยากาศติดใจไหมครับเบิ่งผัวพี่น้อง เป็นภู
เบิ่งเบิ่งวิวพุ่นไป
วิวสวยครับพี่น้อง แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ยังหลายยืนบังพี่น้องเลย
จงไว้ตัวให้มันเป็น
ครับ ไม่อนุรักษ์เนาะต้นดูต้นอีหยังหลายถึง อืมเนี่ยแล้วอ่อนเขาเรียกอะโวคาโดต่อจานนี่ปลูกไม่ติตานเนี่ย
ปลูกมาให้
โอ้ของก็ปลูก คือได้ปลูกอะโวคาโดอีกแต่แต่ทุเรียนก็หลายพอแห้งแล้วบ่แม่นเรือ
น้ำ
อยากเอาหลายอย่างหลายแนวติ
ก็สิลง ลงอะโวคาโดเนี่ยก็ลง กำลังสิสั่งเอาทุเรียนหมูเส้นชิงมาลงอีกเจ็ดร้อยครับ
หมูสันคิงอีก
อันนี้หมอนทองลงแล้ว
ครับเป็นอย่างคือได้จับสองชนิดนี่ตาเป็นในคาดว่าการตลาดที่ดีบ่
ราคามันแพงนั่นแหละ
ราคามันแพง อันนี้ก็แพงกี่ต้นนั่นเนี่ย
อัน นี่ก็กิโลนึง
ปลายตาขึ้นไปปิดน้ำ
เจ็ดสิบแปดสิบ มันเป็นยาได้ล่ะขายดีนะ
เจ้ อะโวคาโดเป็นยา โอ้แล้วเอารถมาปรับเฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นเองเลยพี่น้องพวก
ครับย้ำมันก็สิมายกให้เพิ่นพักอาศัย
โอ้นี่ก็สิโครงการที่เฮ็ดเป็นรีสอร์ทอีกหลังหนึ่งพวกพี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศท่ามกลางป่า
ขาดแต่ทุน
กลางภู ภูแลนคาพี่น้อง
มีทุนมื้อใดก็บึ๊บมื้อนั้นล่ะค่อยเฮ็ดไป
ถัดมายามเมื่อคืนนี่คือมีไฟแสงสีเราได้ครับนี่เบิ่งเอาพี่น้องเลย ท่ามกลางสวนอะโวคาโด แต่ว่าอะโวคาโดของก็ปลูกครับเนี่ย นี่ครับเป็นการร้าน ร้านกลางเต็นท์นอน ผู้ใดอยากได้บรรยากาศกลางป่าเด้อครับมากินบรรยากาศนี่ บรรยากาศธรรมชาติครับหน้าหนาวจังเสีย ห้องน้ำมีไฟฟ้ามีพี่น้องครับ แนวกินหาอยู่หากินเองบ่ตาแนวกินน่ะ
อ๋อเพิ่นขนมาเองดอก
เย่ <laughs> มันขนมาเอง ขนมาเองขยะ
มีแต่เอิ้นมีแต่เอิ้นไปกินน้ำกินบ่ไหวพุ่นละ
นี่ได้โจงขยะไว้ให้เจ้าที่บนเนี่ย บอกพี่น้องเบิ่งดูโครงการอนาคตเราบ่ธรรมดาเลยครับเราหัวการค้าแหง เข้าไปเราก็สิเป็นขายทุเรียนให้นักท่องเที่ยวพร้อมพ่อค้าแม่ค้าบ่ได้ลังขึ้นมาดอกเนาะตาเนาะ
อืม
ปลูกอะโวคาโดได้ตาปลูกยากคือทุเรียนบ่ครับนี่
ปลูกง่ายกว่า
ปลูกง่ายกว่าอีก อันเจ้าปลูกพันธุ์อย่างเนี่ยตามีซื้อพันธุ์บ่นี่
มี โอ้บ่รู้จัก
เนี่ยบ่รู้จักเลยพี่น้อง
สั่งมาจากเชียงใหม่พุ่น
ทางมาจากเชียงใหม่โดยตรงเลย
อืม
เนี่ยครับอะโวคาโด
ลูกพุ่นละรู้จักอะ
ตาจากปีมันค่อยที่เห็นเป็นหน่วยตาอะโวคาโดเนี่ย
แล้วเพิ่นว่า ว่ามันสามปีนี่เด้อ
สามปี
มันจังได๋พุ่น
เอาพี่น้องใกล้แล้วพี่น้อง อะโวคาโดกับสีลายทุเรียนกับทุเรียนนี่หลายแล้วพี่น้องที่ผมถ่ายมา แต่ว่าอะโวคาโดผมบ่ทันได้ถ่ายหลายอยู่พี่น้องบ่ทันรู้จักครับ ก็ทยอยทยอยตามที่เพิ่นบอกไปเรื่อยแล้วเนี่ยครับนี่ อืมต้นใหญ่แล้วพี่น้องพวก ดินภูแท้ๆเลยครับดินออกทรายๆแล้วเอาอะโวคาโดดูแลจังได๋ตามคือทุเรียนบ่ปลูกใหม่ๆจังซี่
ก็แต่ว่าแต่หดน้ำให้มันใหม่ๆก็หดน้ำแน่เพราะมันใหญ่ขึ้นมาก็หดแน่บ่หดแน่ก็ได้
ติ ติจักมื้อค่อยหดเที่ยนึงครับนี่
อันนี้เพิ่งเชื่อผมอาทิตย์นึงพุ่นแล้ว
อาทิตย์นึงค่อยหด ปาดมันบ่ตายแรงหรือตาดินเป็นตาตายแท้ เบิ่งดินดูพี่น้องนี่ ดินทรายภูเขาบ่ตาเพิ่นเอิ้นน่ะ
อืม
บอกครับเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เขาก็ปลูกของเรายังคือเก่า
มันมันเชื่อว่ามีเวลาขาดเวลากัน
แล้วที่ดินหลายๆพี่น้องจากว่ากรีดยางจากว่าเฮ็ดมันจากว่าดูแลทุเรียน
เฮ็ดบ่ไหว
แล้วก็จากว่าดูแลอย่างของเราเราว่าสามสี่ร้อยไร่พวกพี่น้องภูโลนเนี่ยของเราเบิดเลยครับนี่ มาเบิ่งบรรยากาศคักๆเลยครับ ที่เนี่ยทุเรียนเราสิเป็นไว้อยู่บ่กี่ปีนี้แล้วพี่น้องอีกปีสองปีนี่แหละครับนี่ เนี่ยเบิ่งดูผลระบบน้ำเราอะ น้ำมันมีใส่เบิดปีที่ตาเนี่ยน้ำอะ
ครับ
น้ำหนองน้อยๆนี่ตี
อ่างพุ่นอ่างใหญ่มันอยู่พุ่น
โอ้อ่าง
อันนี้อ่างสำรองเชื่อมันขาดก็เสริม
โอ้ มีอ่างใหญ่อยู่ทั้งบนน่ะพี่น้องเราว่าทั้งพูน อันนี้เราขุดไม่ซื่อๆเนี่ยครับนี่ น้ำกินน้ำใส่มีบ่ต้องห่วงครับผู้ใดที่มานอน เบิ่งบรรยากาศหน้าหนาวหนาวผู้ใดมักหนาวเด้อพี่น้องบรรยากาศยอดภูใช่ครับนี่ เบิ่งเอาหัว ที่ท้ายสามร้อยหกสิบองศาพี่น้องเบิ่งเลย อันนี้เพิ่นเอื้อนภูอย่างตาภูแลนค้ากันติ
ครับ
ว่ามีซื้อยอดมันอีกติครับ คนมีทางขึ้นอีกเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ อันท่านขึ้นไปใส่ตาเจ้าเฮ็ดยังไงท่านผู้ชมเบิ่งทางเทิงน่ะ
ขึ้นไปทั้ง ซับแนง
ครับแนงมันมีอย่างครับ
มันก็เขาก็ปลูกจังซี่แหละกำลัง เพิ่นกำลังลงทุเรียนหลายตัวลงทุเรียนเป็นพันๆต้นตัวอย่างนั้น
โอ้ ป่ามีสวนทุเรียนอีกพี่น้อง
คือพักครึ่งนี่
โอ้ผมสิ ผมสิขึ้นน้ำหายพี่น้องเห็นบ่น้อครับมันอีกไกลบ่ตาสวนทุเรียนน่ะ
ก็ขึ้นไปพักนี่ก็ขึ้นไปก็แล่นไป กิโล
โอ้
ขึ้นเขาไปนี่
เอาไว้โอกาสหน้าก่อนเนาะสันมื้อนี้เมียว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาฮอดปานนี้ก็เป็นตาไปเลาะอยู่เด้เนาะตาเนาะ เจ้าของเพิ่นอยู่ตลอดบ่ตา
เอ้าบางเทื่อเขาก็ช่วงเขาอยู่ก็อยู่ช่วงบ่อยู่ก็อยู่กรุงเทพบางเทื่อเขาก็ลงมาเที่ยว
โอ้ย ผู้ใดดูแลให้เพิ่นครับสวนทุเรียน
จ้าง คน
เพิ่นมีคนดูแลให้เนาะ เนี่ยครับพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติเลยครับ
เพิ่นลงกันทุเรียนพันหมูสินชิงหมดเลย
อืม อ๋อหมูสันชิงพี่น้องเบิ่งเบิ่งทางขึ้นนู้พี่น้องพี่น้องว่าเป็นตาขึ้นไปพี่น้องเบิ่งบ่ครับ แต่ว่าขอเป็นโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> วันนี้มันสิบ่แม่นสิเที่ยงหรือเนี่ยตาเนี่ย
อืม
นี่ครับไทยมาเบิ่งบรรยากาศสวนผลไม้กลางป่าครับ ของบ้าน บ่อทองคำ ตำบลทรัพย์สีทองเนี่ยครับจังหวัดชัยภูมิเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่เนี่ยเป็นเนื้อที่ของเขตอำเภอเมืองเนาะตาเนาะแต่ว่ามีแต่ภูเขาได้พี่น้อง
ครับ
นี่แหละครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆครับ ผู้ใดสนใจอยากมากางเต็นท์อยากมาหยังกะเบอร์โทรลงไว้ในคลิปนี่ล่ะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ